นี่ครับ สมเด็จแตกลายงาปี 21 ครับ ออกวัดโฆสิตาราม องค์นี้เป็นหลังเรียบครับ แต่ดูสภาพดีๆครับ เดิมดูง่ายธรรมชาติสวยสุดๆเลย นี่ เห็นไหมดูหลังนะครับ โอ้โห คือแบบพระสมบูรณ์จริงๆครับ น้อยองค์มากนะครับ ที่จะสมบูรณ์และสวยได้ขนาดนี้นะครับ ไปส่องให้ดู นี่ แล้วนี้แตกลายเยอะสวยนะครับ มากน้อยแล้วแต่องค์ไปนะ แต่องค์เนี้ยได้เดิมจริงๆ คือพระเนี่ย ถ้าเก็บรักษาไม่ดีจะไม่ค่อยขาวแบบนี้ จะออกเหลืองๆไปนะครับ หรือดำๆมีคราบเคอะไป แล้วแต่องค์นะครับ แล้วแต่การรักษาเนาะ เก็บรักษา ส่วนตรงนี้คือเดิมจัดเลยนะครับ พระไม่ผ่านการใช้งานเลย นี่เห็นไหม แท้ตัวจริงครับ แล้วก็หายากด้วย บอกให้สวยแบบนี้นะครับ สวยกริบเลยองค์นี้ ใครอยากได้พระสมเด็จขี่สิงห์นะครับ ปี 21 นี่เลยครับ นี่ สมเด็จขี่สิงห์ แตกลายงาปี 21 หายาก นิยมคนต้องการบูชาเยอะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลย นี่มีก้อนมวลสารด้วย อ่ะ ข้างหลังเดิมๆเลยแบบนี้คือดูง่าย เก็บรักษาต้องดีจริงๆครับ ต้องแบบเก็บรักษาดีจริงๆครับ ไม่งั้นไม่ได้สภาพนี้แน่นอนครับ แล้วก็ผมถึงบอกว่าพระสวยจริง น้อยองค์มากที่จะได้ผิวแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครได้บูชาองค์นี้ไปนะครับ ได้บูชาพระสวยไม่แพ้องค์อื่นแน่นอนครับ นี่ สวยเดิมไม่แพ้องค์อื่นแน่นอนครับ สภาพนี้ อ่ะ องค์นี้นะครับ แบ่งบูชา ปกติผมแบ่งบูชา 6,500 นะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นหลังยันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นเลย แพง ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าหลังเรียบก็จะอยู่หลักพันปลายๆ 5,000 6,000 7,000 แล้วแต่ประมาณนี้ องค์นี้นะครับ ปกติผมแบ่ง 6,500 แต่วันนี้ครับ ผมแบ่งเอาแค่ 4,700 รวมส่งครับ มีแบ่งองค์เดียวนะพี่ ไม่มีอีกแล้วนะครับ พระองค์นี้ผมได้บ้านมาเลย ได้บ้านมาเลยนะครับ แล้วก็ยากนะ พระที่จะแบบได้ไปเช่ามาที่บ้าน แล้วก็สวยเดิมขนาดนี้นะ น้อยครับ อ่ะ เอาเป็นว่าใครอยากได้ขี่สิงห์อยู่องค์นี้ไม่ควรพลาดครับ อ่ะ ใครสนใจนะครับ รีบทักเลย มีองค์เดียวนะ สวยได้ขนาดนี้นะครับ ก็ใต้คอมเมนต์ครับ ผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ว หรือทักไลน์นะครับ TUNGFC88 นะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้แล้วกัน TUNGFC8 นะครับ ทักเลย หรือดูใต้คอมเมนต์ก็ได้ โอเค วันนี้ใครเพิ่งดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วย วันนี้สวัสดีครับ